สวัสดีครับ คลิปวิดีโอรีวิววันนี้ผมจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ซันดูมี่นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของทางบริษัทสตาร์ซันชายให้ดูว่าผลิตภัณฑ์ซันดูมี่ของแท้เป็นยังไงนะครับวิธีสังเกตจะซื้อของแท้ต้องดูตรงไหนไปนะครับจะสังเกตเห็นว่าเขาจะมีคำว่าของแท้แล้วก็มีคำว่าสตาร์ซันชายอยู่ด้านล่างแล้วก็กระพริบอีกด้านหนึ่งจะเห็นตัวโลโก้การ์ตูนผู้หญิง นะครับ สังเกตเห็นเป็นสติกเกอร์ ถัดจากนั้นมาดูรหัสของตัวแทนจำหน่ายตรงนี้นะครับบรรทัดบน อันนี้จะเป็นรหัสตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ถัดลงมาบรรทัดที่สองจะเป็นชื่อของตัวแทนจำหน่ายแล้วก็นามสกุลเป็นภาษาอังกฤษ ส่วนบรรทัดที่สาม จะเป็นวันที่เบิกสินค้าจากทางบริษัทโดยการเบิกสินค้าตรงนี้อาจจะเบิกจากศูนย์ต่างๆทั่วประเทศก็จะมี เลขบอกว่าเบิกมาวันที่เท่าไหร่อย่างตัวนี้ ยี่สิบเอ็ด เดือนสี่ ปี สองห้าห้าเจ็ด แล้วก็มาดูด้านหลัง ด้านหลังตรงด้านข้างบนตรงนี้ ท่านจะสังเกตเห็นนะครับด้านบนจะมีรหัสว่า ศูนย์ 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 หนึ่ง ตรงนี้หมายความว่า มาจากศูนย์ที่หนึ่งก็คือ ยู บี ยู บี ย่อมาจากอุบลราชธานีวันที่ สิบแปด เดือนสี่ ปี ห้าเจ็ด ตรงนี้จะเป็นรหัสที่ ตอกมาจากศูนย์ใหญ่ก็คือที่นนทบุรีนะครับที่นนทบุรีจะมาวันที่ สิบแปด เดือนสี่ ปี ห้าเจ็ด แล้วก็เบิกจากอุบลราชธานีวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสี่ ปี ห้าเจ็ด ให้สังเกตดูดีๆตรงนี้ ส่วนด้านหลังนะครับมาดูนะฮะ ตรงมุมตรงนี้ก็จะเป็นราคามีอย.มีเครื่องหมายฮาลาลมีบาร์โค้ดนะครับ มีบริษัทผู้ผลิตบริษัทจัดจำหน่าย วันเดือนปีที่ผลิตตรงนี้ แล้วก็สังเกตดูนะครับท่านจะเห็นว่ามี ลายคำว่าซันดูมี่นะ ที่กล่องนะฮะถ้าดูตรงๆอาจจะไม่เห็นละดูสะท้อนไฟนิดนึงท่านจะเห็น แล้วก็จะมีลาย สะท้อนอยู่ด้านในทั้งกล่อง อ่าอันนี้มาดูอีกด้านหนึ่ง ก็จะมีโลโก้ Star Sunshine แล้วก็ด้านนี้ซันดูมี่ตรงนี้ก็จะเป็นเหลี่ยม เป็นเหลี่ยมสีทอง มีเขียนว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับกล่องจะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ด้านล่างนะครับ นี่ด้านหน้าการ์ตูนผู้หญิง ซันดูมี่ก็จะมีภาษาไทยอยู่ตรงนี้ ดูความแวววาวนะครับ ของแท้ของปลอมเวลาไปซื้อให้สังเกตดูนะครับว่าแตกต่าง ส่วนรสชาติ เดี๋ยวขอชิมดูก่อน <laughs> ว่ารสชาติยังไง ก็ รสชาติเหมือนสมุนไพรนะฮะ ไม่ขม ไม่ขม ไม่มีรสขมนะครับ อันนี้บอกเลยไม่มีรสขม ไม่ไม่ไม่ค่อยเฝื่อน แต่ว่าไม่ขมนะครับ สีก็จะลักษณะนี้ ถ้าท่านเจอสีแตกต่างจากนี้ก็ หรือว่ามีรสชาติขมหรืออะไรเข้ามาเกี่ยวข้องตรงนั้นก็อย่าทานเลยดีกว่า ถ้าอยากได้ของแท้ก็โทรมา ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า หก สี่ ห้า สี่ นะครับ ซันดูมี่ของแท้แน่นอน โอเคครับ เดี๋ยว รีวิวฉบับนี้คงจบเพียงแค่นี้ก่อน ท่านใดสงสัยตรงไหนนะครับ ต้องการสั่งซื้อสินค้าก็โทรติดต่อเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า หก สี่ ห้า สี่ เดี๋ยวเจอกันรีวิวหน้านะครับ ผมนำผลิตภัณฑ์ตัวอื่นมาแกะโชว์อีกนะครับ ว่าผลิตภัณฑ์แต่ละตัว ข้างในเป็นยังไง หน้าตาเป็นยังไง แคปซูลตัวนี้ออกสีสีส้มนะครับ สีส้ม ด้านหลังของแผงก็สีชมพู ด้านหน้านะครับ ยี่สิบ เม็ด ยี่สิบ แคปซูล ของแท้แน่นอน ขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามจนจบ สวัสดีครับ